ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 19 กันยายน 2566 ค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่ 5 ฟันที่ 5 นะคะ ชุดตัวเจาะวันนี้ค่ะ 52 53 54 ฉบับนี้ก็เป็นผลงานเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเข้ารูด 6 เด้งๆ 3 รอบเลยค่ะ เมื่อวานเข้ารอบพิเศษนะคะ เข้ารูด 6 เด้งๆบนล่างค่ะ 361 และ 60 ส่วนรอบปกตินะคะ ก็เข้ารูด 6 ค่ะ รอบ VIP ก็เข้ารูด 6 อีกนะคะ ผลของรอบ VIP 395 และ 65 วันนี้อาจารย์ชอบ 5 ฟัน 5 ค่ะ ฟันเม็ดเดียววันนี้ 58 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัวค่ะ 058 ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP ใช้ใบแนวทางฉบับเดียวกันค่ะ ถ้าใครชอบรอบไหนก็ตามรอบนั้นได้เลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ